ค่ะ ผึ้งที่เราขุดได้วันนี้นะคะ เยอะมากเลย เต็มกระติกหนึ่งกระติกแล้ว นี่ ข้างนอกก็ยังมีอยู่ นี่ เอากลับยังไงก่อน หวานมาก Tik byanlar nga le. Taef mq-anr. Coer lar, saqle coer mqsaer-anr ni coer or nga. Byaq uir lar. Daekhaq, daekhaq. Byaq uir taef lof-aer mae lor hmq.